โอเคครับผม วันนี้เราอยู่กับการรีวิวชุดแปลงไฟหน้านะฮะสำหรับ All New D-Max นะครับเป็น สองพันสิบสอง นะครับ อ่า ฝั่งนี้คือ ไฟ ธรรมดานะครับสำหรับตัวถูกหรือตัวโลนะฮะจะเป็นไฟหน้า เอช สี่ นะครับซึ่งสูงต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ บางคนอยากจะแปลงเป็นตัวท็อปนะฮะอันนี้ตัวโลแปลงเป็นตัวท็อปที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ช่างอธิบายด้านหลังนะครับว่า โปรเจคเตอร์ไฟต่ำใช้หลอดอะไรนะครับ นี่ฮะอธิบายไฟต่ำอันนี้เป็นหลอดอะไรฮะ
หลอด เอช หนึ่งหนึ่ง ครับ
อ่าเป็น เอช สิบเอ็ด นะครับส่วนไฟอันนี้ไฟสูงเนาะ
ไฟสูงหลอด เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ
อ่าหลอด เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับซึ่ง
หรือเอชบี สาม
อ่า เอช บี สาม นะครับก็จะถูกแบ่งเป็นไฟต่ำและไฟสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเดิมนะครับ ตัวถูกตัวโล
หลอดแบบนี้ครับเรียกหลอด
จะเป็นหลอดเอช สี่ นะฮะแบบนี้
เอชสี่ครับ มีสูงกับต่ำในตัวเดียวกัน
อ่าสูงต่ำในตัวเดียวกันนะครับโอเค
แต่เวลาจะแปลงต้องยกชุดไฟใหม่แบบนี้นะครับ
อ่าอันนี้ครับเดี๋ยวลูกค้านะครับอธิบายอย่างนี้ฮะลูกค้าของเขาใช้ตัวนี้อยู่นะฮะใช้โคมเอช
ครับ
สี่ ธรรมดาอยู่อย่างนี้ดูอย่างนี้นะฮะตอนนี้ลูกค้าจะแปลงนะครับแต่แปลงเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะอธิบายอย่างนี้นะครับของเขาเป็นปี สิบสอง นะครับเป็น D-Max ตัวโลนะครับเป็น เอช สี่ จะแปลงเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะคือตรงรุ่นนะครับ คือปี สิบสอง แปลงเป็นปี สิบสอง เหมือนกันแต่แปลงเป็นตัวท็อปของไฟนะฮะมีบางคนนะครับจากปี สิบสอง แปลงเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวปี สิบแปด เลยอันนั้นต้องใช้สายไฟอีกชุดหนึ่งนะครับคนละชุดนะฮะอันนี้สายไฟตรงรุ่นนะฮะสำหรับตัวท็อปในปี สิบสองฮะมีอะไรบ้างช่างอธิบายเลยฮะ
ก็จะมีชุดสายไฟครับ
ชุดสายไฟประกอบไปด้วย
มีหลอดนะครับ ไฟเลี้ยว
อ่าหลอดไฟเลี้ยวครับ
ไฟสูง
ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ
ไฟต่ำ นี่ขั้วไฟหรี่ครับก็ใส่ของเดิมได้เลยครับ
อันนี้ขั้วไฟหรี่ใช้ของเดิมเนาะ
ครับผม
โอเคเวลาใส่ในตัวไฟหน้าแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ
เท่าไหร่อย่างนี้ครับ นี่ไฟไฟต่ำครับ
ไฟต่ำนะครับเป็นเบอร์เอช
ขั้ว เอช สิบเอ็ด
สิบเอ็ด นะฮะ
ขั้วไฟสูงครับ
ขั้วไฟสูงเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ
ครับ อันนี้ขั้วไฟเลี้ยวครับ
ขั้วไฟเลี้ยว ขั้วไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้นะฮะนี่เราที่เราเห็นอยู่ด้านนอกอันนี้ใส่ไปในโคมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดเป็นหลอด ที ยี่สิบ นะฮะไม่ใช่หลอดจุดนะฮะ เป็นหลอดเสียบหัวใหญ่ ที ยี่สิบ
ครับ
ส่วนหลอดไฟ
ไฟหรี่
หรี่ใช้ของเดิมได้เลย
ใช้ขั้วนี้ของเดิมได้เลยครับ
อ่าใช้ขั้วเดิมนะครับเป็น ที สิบ ธรรมดาเนาะ
ที่สิบเหมือนกันครับ
อ่าโอเคนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปก็ไปถกปลั๊กแล้วก็เสียบอันนี้ในแผงฟิวส์ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ เสียบปุ๊บใช้ได้เลยครับ
อ่าโอเคนะครับ
ถอดชุดเก่าใส่ชุดใหม่ได้เลยครับ
อันนี้ผมจะส่งไปให้ลูกค้าลูกค้าสั่งจองเข้ามา
แล้วก็มีลูกยาง
มีลูกยางปิดอีกสี่จุดนะฮะ
ครับ อันนี้ใส่ให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่าเนี่ยช่างใส่ดูนะฮะเป็นลูกยางกันน้ำนะครับกันฝุ่น
บางทีซื้อโฟมมาแล้วจะโบกอย่างนี้ครับ
ด้วยนะ
ไม่มีลูกยางปิด
อ่าพอเราซื้อโคมมานะฮะสมมติอย่างนี้นะฮะแบบนี้ไม่ได้ลูกยางอุดนะฮะก็ฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งน้ำนะฮะนี่ลูกยางให้ไปด้วยนะฮะ นี่ฮะ ในชุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการส่งให้วันนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ชุดแปลงไฟหน้าตรงรุ่นนะฮะ อันนี้แปลงจาก สิบสอง ตัว low นะฮะ มาเป็น สิบสอง ตัวท็อปนะฮะ หรือสนใจ หนึ่งจุดเก้า เราก็มีนะครับ Stealth เราก็มีนะฮะ มีไว้บริการ ตอนนี้กำลังพัฒนาชุดสายไฟของ สองพันยี่สิบ นะครับ ที่แปลงเปลี่ยนตัวธรรมดาเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะฮะ ตัวท็อปนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ สนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ